พี่น้องที่รักวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ยี่สิบห้า ของเทศกาลธรรมดา และเราพร้อมกับบรรดาศิษย์เรากำลังติดตามพระองค์ พระองค์เป็นอาจารย์ที่สอนเกี่ยวกับ อาณาจักรของพระเจ้า พระเยซูเจ้าพูดถึงโลกของพระเจ้าโลกที่พระเจ้าอยากสร้างกับมนุษย์กับเราทุกคน และพระเยซูเจ้าบอกว่า โลกนั้น เป็นโลกแห่งความรัก เป็นโลกแห่งความยุติธรรม โลกแห่งสันติ โลกแห่งความเมตตา โลกแห่งความจริง ในโลกของพระเจ้า ทุกคนมีโอกาสที่จะเติบโตและเป็นมนุษย์ที่มีความศักดิ์ศรีไม่ว่าเขามีพระพรพิเศษหรือไม่มีพระพรเลย ไม่ว่า เขาเก่งหรือไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ หรือมีกฎเกณฑ์ตั้งหลาย ไม่ว่าแค่คนร่ำรวยและคนยากจนก็ได้ ไม่ว่าเขาฉลาด หรือไม่ฉลาดก็ได้ เพราะว่าพระเจ้ารักมนุษย์ทุกคน รักมนุษย์แต่ละคน ดังนั้นพระองค์กำลังเตรียมโลกแห่งความรักและในโลกนั้นทุกคนมีสิทธิที่จะ อยู่ได้ แต่พี่น้องครับเพื่อที่จะสร้างโลกของพระเจ้า เราต้องสู้กับ ความคิด ทางโลก ศิษย์ของพระเยซูคริสต์เจ้าไม่เข้าใจเพราะเขายังอยู่ในโลกนี้ เพราะว่าเขาคิด เหมือนกับโลกเหมือนกับทุกคนที่อยู่ในโลกนี้เขาต้องการที่จะมีอำนาจเขาต้องการที่จะเป็น คนแรก เขาต้องการให้ทุกคนเคารพเขา เขาต้องการให้ทุกคนรับใช้ พวกเขา เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้น กับคนที่มีอำนาจในโลกนี้ แต่พี่น้องครับพระเยซูเจ้า พูด สอนคนละแบบ เราบอกว่าเพื่อที่จะ สร้างโลกของพระเจ้า เราต้องสู้กับความคิดเก่า คนความคิดของโลกนี้ เพราะว่าคนที่ดำเนินชีวิตตามพระวาจาของพระเจ้าไม่รับกันต้องรับ เพราะว่าเขารบกวนคนที่เป็นคนดีคนที่เคารพคนอื่นคนที่ คนที่ไม่ชอบความเอาเปรียบคนอื่น คนที่คิดตามความยุติธรรม คนเหล่านั้นเขารบกวนคนอื่นอย่างแน่นอน คนที่มีอำนาจโดยเฉพาะ เพราะคนเหล่านั้นไม่พร้อมที่จะเสียสละ ไม่พร้อมที่จะ แบ่งปัน ไม่พร้อมที่จะเคารพ คนอื่น ดังนั้นพี่น้องครับ วันนี้นบุญมาระโก เตือนเรา และขอให้เรา คิดเหมือนกับพระเยซูคริสต์เจ้าเพราะว่าวันนี้ พระองค์เป็นกำลังใจ พระองค์ไม่ละทิ้งเราในความเศร้า เหมือนกับศิษย์ของพระเยซูคริสต์เจ้าที่ไม่เข้าใจพระองค์ พระองค์บอกว่าใช่แล้วเราตอนนาแบกไม้กางเขนแต่ในวันที่สามเราจะกลับคืนชีพกับพระองค์ และในที่ที่เจ้านายของเรา อยู่ ก็ผู้รับใช้ก็อยู่ที่นั่น